รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เอ๊ะ ใครน่ะ น้ำมนต์
นะโม นะโม เป็นยังไงบ้าง ไม่เจอกันตั้งปี สบายดีไหม
น้ำโมสบายดี แล้วน้ำมนต์ล่ะ สบายดีไหม แล้วนี่กลับมาเที่ยวเหรอ แต่เอ๊ะ พรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนี่นา
ก็คุณพ่อน่ะสิ ต้องย้ายกลับมาทำงานที่นี่เหมือนเดิม น้ำมนต์ก็เลยต้องย้ายกลับมาด้วย แต่ก็ดีนะ ต่อไปพวกเราจะได้เล่นสนุกกันเหมือนเดิมไง
เย้ ดีใจจัง
ว่าแต่คุณยายอยู่บ้านไหม เดี๋ยวน้ำมนต์เก็บของเสร็จแล้วจะไปสวัสดีคุณยายซะหน่อย
อยู่สิ เดี๋ยวน้ำมนต์แวะมาหาคุณยายนะ
เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้าน้ำมนต์เป็นยังไงบ้างโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
น้ำมนต์คิดถึงคุณยายแล้วก็ขนมของคุณยายมากๆเลยค่ะ
แล้วนี่คุณพ่อคุณแม่หนูไปไหนซะล่ะไม่มาด้วยกันละจ๊ะ
คุณพ่อไปซื้ออาหารเย็นค่ะคุณยาย คุณแม่ไปบินเลยไม่มีคนทำอาหาร คุณพ่อก็ทำอาหารไม่เป็น หนูเลยอดไปเล่นสนุกในครัวด้วยเลยค่ะ
น้ำมนต์ก็มาช่วยคุณยายทำขนมสิ รับรองว่าได้เล่นสนุกในครัวจนเบื่อเลยล่ะ
ขอตัวก่อนนะคะคุณยาย คุณพ่อตามไปกินข้าวแล้วค่ะ พรุ่งนี้เช้าเดินไปโรงเรียนด้วยกันนะนะโม
ได้สิ น้ำมนต์
คุณพ่อเร็วๆ คุณพ่อสู้ๆ คุณพ่อเร็วๆ คุณพ่อสู้ๆ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ้อ
เอ จะสายแล้ว ทำไมน้ำมนต์ยังไม่ออกมาอีกนะ
ขอโทษนะ เมื่อคืนอาลืมรีดชุดนักเรียนให้น้ำมนต์น่ะ รีดไม่ค่อยเป็นซะด้วย เสียเวลาเลยอ่ะ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว จะไปทันกันไหมเนี่ย วันแรกก็ทำลูกไปโรงเรียนสายซะละ ขอโทษด้วยนะ น้ำมนต์นะโม
ไม่เป็นไรหรอกนะคะคุณพ่อ เนี่ยถ้ามีสเก็ตบอร์ดสักอันสบายเลยนะ
รอเดี๋ยวนะครับ อันนี้จัดเลยน้ำมนต์ไปโรงเรียนกัน
ว้าว ได้เลย เกาะหลังเราแน่นๆนะนะโม ไปละค่ะพ่อ
ไปแล้วครับ
ระวังตัวกันด้วยนะเด็กๆ
สุดยอดเลยน้ำมนต์เรามาโรงเรียนทันเวลาด้วย
เซียนสเก็ตบอร์ดอย่างเราสักอย่าง ยังไงก็ทัน ว่าแต่นะโมมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ
<laughs> โห นี่จะสายแล้วนะน้ำโม ยังไม่รีบไปโรงเรียนอีก น้ำโมถึงต้องให้พี่เพนนี่ช่วยวาดของบางอย่างที่จะทำให้ไปโรงเรียนทันไงครับ วาดอะไรดีล่ะ รถยนต์ เอ๊ะ แต่เด็กไม่น่าขับได้ สเก็ตบอร์ดครับ วาดได้เลยน้ำโม น้ำโมขอแนะนำให้น้ำมนต์รู้จักกับพี่เพนนี่ปากกาวิเศษที่ใช้วาดรูปอะไร รูปนั้นก็จะกลายเป็นของจริง Hello น้ำมนต์สายซิ่ง
ว้ายปากกาพูดได้
เดี๋ยวน้ำโมจะเล่าให้ฟัง แต่น้ำมนต์ต้องสัญญานะ ว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
การไปโรงเรียนให้ตรงต่อเวลาเป็นหนึ่งในหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องรับผิดชอบ ดังนั้นเด็กๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกระเป๋า เตรียมชุดนักเรียน รวมถึงต้องตื่นแต่เช้ากันด้วยนะจ๊ะ
Amarin Tiwi.